สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวแพนคือเก่าอีกเนาะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเที่ยงเนาะ ข่อยก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่านี่แหละตอนนี้ก็บ่มีหยังกินเนาะมื้อนี้ก็สิย่างลงไปหากินเผอหรือว่ากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ในบ้านพู้นแหละกินอยู่ ทางไปกับทางไปมื้อนั้นหั้นแหละเนาะแต่ว่ามันคนละร้านกันเนาะท่านผู้ชมแบบ คนละร้านกันเนาะมื้อนั้นข่อยไปซื้อก็มีอีกร้านหนึ่งเนาะแต่ว่าร้านนี้เขาเปิดใหม่ แต่ปีกายนี่เขาก็เคยเปิดมาแล้วเนาะแต่ว่าเขาก็ได้หยุดได้ปิดไปก็หลายเดือนเติบหรือว่าเป็นปีผู้บ่จักปิดไปเนาะ แล้วก็ตอนนี้เพิ่นก็ได้เปิดใหม่เนาะท่านผู้ชมเปิดใหม่แล้วก็ข้อยก็สิไปกินเนาะสิไปกินแทนข้าวเที่ยงเลย เพราะว่าอยู่เรือนมันก็บ่ค่อยมีหยังกินหั้นนะก็ไปหากินเผอ อยู่ร้านเขาพู้นแหละเนาะแบบกินแทนข้าวเที่ยงเลยหั้นนะแบบซดน้ำร้อนร้อนเนาะ มื้อนี้ก็บ่หนาวปานใดเนาะมื้อนี้ แดดอยู่ แดดแล้วก็บ่ค่อยลมมื้อนี้ค่ะก็บ่หนาวปานใดเนาะท่านผู้ชมแบบเริ่มอุ่นๆแล้วเริ่มนับมื้อสิแบบ สิเซาหนาวแล้วตินี่เนาะเพราะว่ามันก็หนาวมาหลายมื้อหลายอาทิตย์แหละโอเคเนาะถ้าเบิ่งถ้าชมกัน เลยเนาะมื้อนี้ก็ไปกับน้องแพรวคือเก่าหั้นแหละ น้องแพรวเพิ่นก็ มาแต่โรงเรียนเนาะเลิกแต่โรงเรียนขึ้นมาก็เลยชวนเพิ่นไป
สบายดีลุงป้า
<laughs> แดดเนาะ มื้อนี้ก็กางคันร่มไปคือเก่าหั้นแหละ บ่ได้ดอกว่ามันแดดแรง น้องแพรวเพิ่นน่ะเพิ่นชินแล้วท่านผู้ชม บ่ได้เอาหมวกเอาพิสัง ก็อยู่ได้ไปได้เพิ่นน่ะ ใช่แหละ เงิน ไปนี่เงินเหียนี่ เวทอีกแล้วบ่ได้กินแล้ว ถ้วยห้าพันกีบเนาะถ้วยยี่สิบบาทหั้นแหละเงินไทย ได้ย่างเลาะบ้านไปกิน เผออีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ น้องแพรวเพิ่นย่างนำหน้าเนาะค่ะผู้ชม แดดพอสมควรเนาะมื้อนี้ก็ได้
อากาศดี
อากาศดี
อากาศดีของเรา
อากาศดีของน้องแพรวเพิ่นเพิ่นว่า ตั้งแต่เขาเปิดมาบ่ได้ กี่มื้อนี่ข้อยก็ลงไปกินโลดเนาะ อยากไปลองใหม่ ปีกายนี่เขาก็เปิดมาแล้วเนาะแต่ว่าบ่รู้ว่าด้วยเหตุใดเขาก็เลยปิดไป แต่ก็ขายดีพอสมควรได้ปีกายนี่หั้นทันบ่รู้ว่าเป็นหยังคือปิดเนาะเดี๋ยวนี้ก็เลยมาเปิดใหม่แล้วเดี๋ยวนี้ หมาน้อยหมาใหญ่ก็ไปนำ เดี๋ยวก็ถูกหมาเขาเจ้ารุมขบแล้วนี่ แดด มีลมหน่อยหนึ่ง เริ่มเซาหนาวแล้ว ย่างไวเด้อแพรว กินนี่ย่างก่อนข่อยมาบัดนี้ผัดว่าย่างช้ากว่าข่อยอีก กินเป็นข้าวเที่ยงเนาะ อยู่เรือนกับเพิ่นสองคนได้มื้อนี้ท่านผู้ชม ไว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 มันแดด พาไปพามาเนาะมันแดด โอ้ ลบเด้อ มาน้อยเอ้ย มาก็เจ้าลุมมึงนะ
ไม่ใช่มาหน่อยอ่ะ
มันเด้อเดี๋ยวมันแล่นเข้าเฮือนแล้วนะ แล่นเข้าเฮือนน่ะไผ เสียงก็เจ้ากบไม้ซอยไม้เนาะท่านผู้ชม แล้วข้าวแล้วน้ำก็บ่ได้เฮ็ดหยังแหละ อยู่บ้านนอกคอกนาค่ะอยู่ตามชนบทเรา บางคนก็มีไม้ก็ซอยไม้เลื่อยไม้ไว้เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเนาะ บางคนก็ตำสาด ไผปลูกมันสำปะหลังไว้ขายก็ก่นมันแหละยามนี้ ก่นมันแล้วก็สับสับตากแห้งก็ไปขายหั้นนะท่านผู้ชม มีมันก็ก่นมัน มีเผือกก็ก่นเผือก กินลิ้นก็ยามนี้บ่ได้มีหยังดอกเนาะ อยู่บ้านเราก็ได้ ใกล้สิฮอดแล้วท่านผู้ชมยังน้อยหนึ่ง อีดีดีมานำ ใกล้ๆกันแหละเนาะกับร้านตัวมื้อนั้น แต่ว่าต้นตัวนี้มันสิฮอดก่อนตัวนั้น ฮอดแล้วเนาะตอนนี้ก็ นี่เนาะท่านผู้ชม ร้านเพิ่นก็มีขนมขนมอิหยังหลายๆอย่างหั้นแหละ แต่ก็บ่หลายปานใดเนาะ
ป้าเกามาที่ลูกพริกนี้
เดี๋ยวสิเข้าไปข้างในสั่งเผอกินเนาะท่านผู้ชม เอาข้าวเปียกให้แหน่ มีน้ำตกน้ำใสบ่
น้ำตกกับมีน้ำใจก็มี เอาน้ำยัง
เอาน้ำใสนั่นแหละ
กินนี่ละบ้านัง
อืม มืดมืดแล้วมา
ที่นี่อยู่
คือมีอันเดียวบัดนี้โต
เอาไปอีก
อืม
อืม
ไปเอาบัตรแล้วแม่แพรว
เอามาเอา
ตายก่อนจ้ะ
มืดจ้ะ
เอามาไหม
เออไปเอาบัตรค่ะแพทเอาบัตรให้มันเลย
เอาบ่ นั่งเอา
เอานั่ง
แม่บัตรเด็ก
นะ
นั่งพี่
หื
บัตร
บาทขายบัตรก่อน
ตอนนี้ก็มาฮอดห้านแล้วเนาะนั่งสั่งหากินอยู่
เจ้าเอาอย่างเจ้า
บ่ได้เอาหยัง
อืม
เอาแต่อันน่ะถ้วยเดียวนั่นแหละ
ข้าวเปียก
อืม
พ่อ
เออ
ห้าบาท
พ่อ
กิน
ปุ๊บ
เออ
แต่บัตรนี่แหละเพิ่น
กินแล้วแหละกินแล้วจ้ะ
มาเดี๋ยวแม่ไหม
อันนั้นเขาจะบัตรคนผิดมาเฮ้ยเดี๋ยว
เป็นไง
เป็นเบียดล่างด้วย
พี่
เปียกเขาเปียกแล้วเนาะนาง
เอามาทำพี่ เออ
อืมข้าวเปียก
อีนายนี่มักลืมเลยเด็ก
มักกินแต่เส้นข้าวเปียกอะไรเฮา
หนึ่งกินข้าวเปียก
เพอนี่ก็มักอยู่แต่ก็บ่
ตะเกา
แซ่บบ่
ปานใดมักกินข้าวเปียก
กินไหมครับ
เส้นมันใหญ่ดีเนาะมันนุ่ม
มามันตรง
นั่งท่าเพิ่นเฮ็ดให้อยู่เนาะตอนนี้ใกล้ๆกันหั้นแหละกับร้านตัวมื้อนั้นเนาะแต่ว่าตัวนี้มันสิฮอดก่อนตัวนั้น
คือดำ
ดำและตากแดดหลายเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศภายในร้านเนาะท่านผู้ชมว่ามีหยังแหน่น้องแพรวก็จักเฮ็ดอยู่ทางลี่ทางหลังฟ้ามันมืดๆแหน่เด้อท่านผู้ชมเอ้ยผู้
พวกเขา
วูบวาบวูบวาบอยู่
เขาบ่ได้บ่ได้ดำเดี๋ยวนี้มันแดง
มันตอบแสงแสงทางหลังมันดำอันนี้ก็สิเป็นเครื่องปรุงเครื่องปรุงเผอปรุงก๋วยเตี๋ยวหั้นแหละภายในร้านเพิ่นก็สิมีประมาณนี้แหละท่านผู้ชมมีไข่มีหยังหั้นแหละไข่ขนมขนมอิหยังหั้นแหละเนาะแนวเย็นๆก็มีเนาะอยู่ตู้เพิ่นเนาะร้านค้าของเพิ่นก็มีประมาณส่ำนี้ท่านผู้ชมภาพมันอาจสิบ่แจ้งปานใดแหน่เด้อก็ขอโทษขออภัยนำเนาะมาม่าแฟ้บแชมพูอิหยังก็มีแต่ส่ำนี้แหละเนาะ
มันเหนียวมันเหนียวด้วย
พอดู
อืม
บัดนี้เราก็สิรอแต่เผลอมา ตอนนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะถ้วยเผลอเรา นี่เนาะท่านผู้ชม หอมหอม เดี๋ยวใส่เบิ่งใกล้ๆเนาะ นี่ อันนี้สิเป็นน้ำใสเนาะนี่ก็สิเป็นผักกินครับ นี่เนาะท่านผู้ชมนี่สิเป็นน้ำใส น้ำตกก็มีเนาะแต่ว่าข้อยบ่ได้เอาข้อยเอาน้ำใส อันนี้สิเป็นเส้นข้าวเปียกเนาะมันบ่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว รสชาติมันก็คือกันนั่นแหละ ปรุงกินก่อนหิวข้าว น้องแพรวเพิ่นบ่ได้กินเนาะเพิ่นบ่อยาก เพิ่นมานำซื่อๆแต่ว่าเพิ่นบ่ได้กิน เนาะ อยากบ่แพรว บ่อยาก สายหัวมึง บ่อยากก็มากินข้าวอยู่เรือนอยู่แล้ว มันเป็นหยัง มันเข้าแล้ว ที่ใช้สะบัดนะ
มึงว่าจีกกินแหละ
เข้าแล้วแต่สมัครมันเป็น
โทรเบิ่งดูหั่น ดอกจันหนึ่งสองหนึ่ง
สอง
บ่แม่นดอกจันโทรพังเบิ่งเงินค่ะ
อืม
โทร มันบอกให้กดหนึ่งก็กด เมื่อมันกดเบิ่งเงินบ่ได้ก็โทรพังเอา เป็นจั่งใด
ไม่ได้
ได้เวลาลงมือแล้วท่านผู้ชม
ไม่ได้
ผักกินครับ กะปิ มักพริก หน่วยใหญ่ๆ
เข้าเลย
เอาละ สมัครแล้ว
สมัครเลย
เบิ้งเห็นไหม
สมัครแล้ว
มันเข้าแล้ว
อืม เข้า
เพิ่นบ่กินได้สาวแพรวเพิ่น มึงใส่กินดูอะ
มันเป็นสองเดือน
ต้องเถื่อกินนะ
สองเดือน หาเดือนเลย
เคยกินคนเดียวมั้ย มานั่นถือ อืมลูกชิ้น อืมอืม เสียงตกแตก ผักเสริม หิวข้าวแห้ง
เออ เวลานี้มัน
เอาลูกชิ้นให้สาวแพรวกินเลยสาวแพรว กินแต่ลูกชิ้นเพิ่นเพิ่นมักมักได้ลูกชิ้นนี่ เปิดได้จักมื้อค่ะ
นะ
เปิด
สองสอง
อืม เปิดได้สองมื้อเลย สองมื้อนี่บ่
อืม
เออมา ไปที่เด้อ ข้าถามเลยเลย
เผ็ดเลย กินน้ำกับท่านผู้ชมมันเผ็ด กัดหมักพริก ลมแห้งได้แบบ
ที่มันนั่งลงจ้ะ
เฮ็ดหยังล่ะ ได้บัตรเติมเน็ตอะดีใจบ่ เริ่มอิ่มแล้วนี่ ตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วเนาะท่านผู้ชมโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้สาวแพนก็ขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้สาวแพนเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวแพนเนาะ ตอนนี้ก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีไปแล้วพี่น้อง
สบายดี